สวัสดีครับ ผม Mister Blue นะครับอ่าวันนี้ก็จะมารีวิวแอนิเมชันเรื่อง Kimetsu no Yaiba The Movie Mugen Train ดาบพิฆาตอสูร The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์นะครับอ่าก็เป็นภาคต่อจากฉบับอนิเมะภูมิกับคนเดิมเลยที่กำกับ Kimetsu no Yaiba นั่นแหละมากำกับนะครับ ซึ่งเรื่องนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับอ่ามาที่ข้อดีของภาค movie กันก่อนนะครับ นั่นก็คือฉากแอคชั่นมันมาก งานภาพเสียง sound ประกอบการดำเนินเรื่องโอเคเลยเหมือนมังงะเลยนะครับค่าย Ufotable เนี่ยยังทำได้ดีมีคุณภาพเหมือนเดิมนะครับ และฉากดราม่าทำได้ดีมาก คือบิวได้อยู่นะครับ พอมาตอนท้ายในเพลงปิดของลิซ่าเนี่ย โอ้โห กาจะลุก คือแบบดูจบแล้วไงก็กาจะลุกออกจากโรงละ แต่ผมต้องมานั่งหยุดฟังอ่ะ และน้ำตาไหลออกมา เพราะเหมือนฉากดราม่าที่บิวออกมาทั้งหมดอ่ะ มาประมวลผลอยู่ในเพลงของลิซ่า คือตอนจบ end credit ขึ้นอ่ะ อยู่ดีๆ ภาพฉากดราม่าในเรื่องก็ลอยขึ้นมาอีกครั้งนะ รวมถึงเสาหลักเพลิงด้วย โอ้โห ผมน้ำตาไหลอ่ะ ตอนฉากดราม่าในหนังไม่เศร้านะ มาเศร้าตอนเพลงจบอ่ะ คือบิ้วสุดจริงนะครับ ส่วนข้อเสียภาพ movie นั่นก็คือถ้าให้เทียบกับฉบับอนิเมะเนี่ย แบบตอนเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ตื่นเต้นเลยนะ ดูได้เรื่อยๆมากกว่านะครับ เนื้อหาภาครถไฟเนี่ยจะอยู่ที่เล่มเจ็ดถึงเล่มเก้านะ ซึ่งผมจำได้อยู่ก็จริง แต่ก็อ่านมานานเลยนะครับ คือตอนไปดูในโรงเนี่ย เปิดเรื่องมาผมรู้สึกตื่นเต้นนะ แต่พอมาฉากรถไฟที่เป็นฉากหลักก็ไม่ค่อยตื่นเต้นและเฉยๆมาก ภาครถไฟไม่สามารถทำให้ผมแบบ โอ๊ย สนุกตื่นเต้น ลุ้นได้เหมือนตอนฉบับอนิเมะครับ ผมมีความรู้สึกว่าภาครถไฟอ่ะ ถ้าเป็นในมังงะนะ ผมรู้สึกว่าอ่านสนุกกว่ายังไงไม่รู้นะ และมุกตลกในช่วงแรกในมังงะไม่ยัดเยอะขนาดนี้นะ ข้อเสียอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คืองานภาพนะครับ งานเกือบจะดีหมดทุกอย่างเลยนะครับ แต่พอมีฉากเอ็นมูฟแปลงร่างเนี่ย คือตกใจมาก คือมันดู สามดี อ่ะ แล้วมันดูแปลกตายังไงไม่รู้นะครับ แล้วก็มีฉากรถไฟของเสาหลักเพลิงในตอนท้ายอีก แต่หลังจากนั้นก็ปกติครับ คุณภาพงานดีเหมือนเดิม มีอยู่สองฉากเล็กๆที่ขัดตาผมเล็กน้อยนะครับที่เสียงพากย์ไทยกันบ้างนะครับ ผมไปดูเสียงไทยเพราะอยากดูอยู่แล้วนะครับ อ่า ไปเสพความมันในโรง ซึ่งส่วนตัวเนี่ย ผมฟังเสียงญี่ปุ่นจนชินแล้วนะครับ คือเขาพากย์ดีอยู่แล้วนะครับ เลยอยากฟังเสียงไทยบ้างนะครับ ซึ่งโดยรวมเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลย แต่สู้ทีมการ์ตูนขับไม่ได้นะครับ อยู่ที่ความอินของผมด้วยนะ เพราะว่าผมอินกับทีมการ์ตูนขับมากอ่ะ พอมาดูทีมในโรงอ่ะ ก็รู้สึกว่าผิดหวังนิดๆนะ เหมือนดูไปไม่อินกับเสียงนะครับ แต่พากย์ดีนะครับ และทำได้ดีกว่าที่คิดหลายคนด้วย มาที่ทันจิโร่กันก่อนนะครับ ทันจิโร่เนี่ยพากย์โดยพี่เติ้ลพรเทพนะคือพากย์ได้ดีเลยนะครับฉากซีนดราม่าถือว่าใกล้เคียงกับทีมการ์ตูนคลับมาก เนสโกะนะครับพากย์โดยพี่แพรบุญญาศรีนะครับ เสียงน่ารักถึงจะให้เสียงไม่เยอะแต่ก็ดีต่อใจนะครับ เสียงเส้นนี้สื่อนะครับพากย์โดยพี่ไอซ์พาลินนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมว่าพากย์ดีนะ ฟังไปไม่เหมือนคนพยายามพากย์นะครับ แต่ซีนแหกปากหรือหล่อเท่เนี่ยอาจจะยังไม่ใช่เขาสักเท่าไหร่นะ แต่ซีนตลกเนี่ยผมว่าได้อยู่นะ ถึงจะสู้ทีมการ์ตูนคลับไม่ได้ก็ตามนะ เพราะว่าทีมการ์ตูนคลับนี่คือแบบปล่อยพลังเต็มที่เหมือน original มาพากย์เองเลยอย่างเงี้ยเลยนะครับ อ่า ผมว่าไอได้รับงานช้างไปนะครับ แต่น้ำเสียงคือได้อยู่นะ ผมนึกถึงเสียงดาราอย่างอ้นสลาวุธที่เขาเคยพากย์คอปไบอ่ะของผู้กำกับทิมเบอร์ตันอ่ะ ผมว่าไหนๆไอก็ร้องเพลงได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเรียนรู้เรื่องการพากย์เสียงจากมืออาชีพเนี่ย ผมว่าปังแน่นอนนะครับ อิโนสุเกะนะครับพากย์โดยพี่เต้นนนท์ศรีโพนะครับ โอ้โห แหลมได้ใจมากเลยครับ แหกปากทีสุดจัดประหลัดบอก ซีนตลกนี้เอาฮาเหมือนกันนะครับ เรนโกคูนะครับพากย์โดยพี่เออภินันท์นะครับ เสียงหล่อเท่ของพี่ได้อยู่แล้วนะครับ เยี่ยมไปเลย เอ็มมูนะครับพากย์โดยพี่ต้อมพิทักษ์เสริมหรือพี่ต้อมกาดิอุสนะครับ โอ้โห พีคมากเลยครับ พี่เขาพากย์ได้จิตและดีมากเลยนะ ผมเกือบขนลุกอะไร้ที่ติสำหรับงานแรกเลยนะครับ อาคาสะนะครับ พากย์โดยพี่โปทีมพากย์กระหล่ำดอกนะครับ ผมไม่ได้ตามงานพี่เขามานานแล้วอะคือผมไม่ได้สายฟุตบอลด้วยไงก็เลยไม่ได้ตามเลย แต่พี่เขาพากย์ดีมากเลยนะ แบบหลายซีนพากย์ได้รูปอารมณ์ได้ดีสุดๆเลย อื้อหือเยี่ยม ถ้าสมมุติว่าพี่ต้มกาดิอุสว่าพีคแล้วอ่ะว่าพี่โปทีมพากย์กำลังดอกพีคแล้ว มาเจอตัวละครนี้พีคสุดๆกว่านะครับเซนจูโร่นะครับพากย์โดยพี่เจมส์ เจ ซี บี เกินคาดมาก ถึงจะพากย์ไม่กี่ฉากนะครับ แต่ทำผมอ้าปากค้างเลยนะ คือน้ำเสียงไม่เหมือนที่ผมเคยฟังมาก่อนเลยใน YouTube อะดัดเสียงซะเป็นคนละคนเลยคือพากย์ดีมากเลยนะครับ ไม่แปลกใจนะครับที่ได้พากย์อนิเมะ movie สามเรื่องรวดในปีเดียวนะ ถือว่าพี่เขามาไกลจริงๆ คือคุ้มกับที่ฝึกฝนมาเลยนะครับ ขอคารวะเลย ส่วนตัวละครสมทบหรือตัวละครประกอบก็ถือว่าโอเคนะครับ ดีอย่างหนึ่งก็คือ cast ดีกว่าวันพีซสแตมบีนะ คือเรื่องนั้นอ่ะ จับคนดังมาพากย์ดื้อๆเลยสรุปพังครับ ก่อนที่จะสรุปรีวิวนะครับ ผมขอพูดถึงเรทเรื่องนี้หน่อยนะ เรื่องเรทเนี่ยผมเข้าใจว่าเรื่องนี้คนไปดูเยอะแน่นอนนะ แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้เรททุกวัย เพราะว่าที่ญี่ปุ่นได้เรท อาร์ ลบสิบเจ็ด นะครับ อาร์ ลบสิบเจ็ด นั่นก็คือผู้ชมที่มีอายุ สิบเจ็ด ปีขึ้นไปนะครับอ่ะขึ้นชื่อว่าการ์ตูนไม่จำเป็นต้องให้เรททุกวัยนะครับ ดูที่เนื้อหาของอนิเมะตัวนั้นๆด้วยนะครับ ถ้ามันมีความโหดเลือดสาดคอกระเด็นเนี่ย สิบสาม บวกก็ยังดีครับ ถึงแม้คนคนดูจะหลายวัยก็ตามนะ สรุปนะครับ แค่เสพงานภาพแอคชั่นก็คุ้มแล้วนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าดูได้เรื่อยๆมากกว่า ไม่ค่อยตื่นเต้นนะ ไม่ใช่เพราะว่าผมอ่านมังงะมาก่อนแล้วนะ ผมอ่านมานานแล้วแล้วก็ลืมเนื้อหาไปบ้าง ก็เลยกะจะมาเสพในโรงครับ แต่ก็ผิดหวังนิดๆ ตรงที่ไม่ลุ้นเหมือนฉบับอนิเมะนะครับ โดยรวมยังทำได้ดีมีคุณภาพอยู่นะครับ ใครสาวกเรื่องนี้นะครับไม่ควรพลาดนะ รับรองชอบแน่นอนนะครับ ส่วนคนที่ดูอนิเมะมา ยี่สิบหก ตอน หรืออ่านมาถึงเล่ม เจ็ด ถึงเล่ม เก้า ไปเสพภาพ movie ต่อได้เลยนะครับ สรุปนะครับ Kimetsu no Yaiba Mugen Train เนี่ย ผมให้แทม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 ทุแลม แปดจุดห้า เต็ม สิบ นะครับ ผมรู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างในภาค movie เนี่ย ผมรู้สึกว่าไม่ enjoy อยู่บางอย่าง อนิเมะอ่ะผมรู้สึกว่าสนุกตื่นเต้นทุกทุกตอนเลยนะ แต่พอมาในฉบับ movie อ่ะ ผมก็นึกว่าเออ น่าจะแบบสนุก peak ๆก็รู้สึกแบบโอ้โหดูแล้ว เฉยๆอ่ะ แต่มันดูได้เพลินๆนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวแอนิเมชันในวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mister Blue Review กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
切り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？